สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อ 6.1.1 การโคลนยีนโดยใช้พลาสมิดของแบคทีเรีย ตอน 2 สอนโดยครูสุณดาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะยังอยู่ในหัวข้อ 6.1 พันธุวิศวกรรมและการโคลนยีนค่ะ เป็นคลิปที่ 2 นี้นะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนค่ะจะเป็นกิจกรรม 6.1 การสร้าง DNA Recombinant แล้วครูก็จะมีกรณีศึกษามาให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยค่ะ มีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้นะคะ ข้อ 1 อธิบายการโคลนยีนโดยใช้พลาสมิดของแบคทีเรีย ข้อ 2 อธิบายหลักการตัด DNA ด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะ และการสร้าง DNA Recombinant ค่ะ ข้อ 3 อธิบายความแตกต่างของเซลล์แบคทีเรียที่ได้รับและไม่ได้รับ DNA Recombinant จากรูปนี้ค่ะยังจำกันได้ไหมคะว่า แบคทีเรียที่เรานำมาเขียนเป็นตัว B ตัว I ตัว O แล้วก็ขีดด้านล่างนี้ค่ะ มีความแตกต่างกันอย่างไร ใช่แล้วค่ะ เราเพิ่งเรียนกันไปในคลิปที่แล้วนะคะ ตัว B ตัว I ตัว O เนี่ยค่ะ เป็นแบคทีเรีย E. coli นะคะที่ได้รับพลาสมิดซึ่งมียีนที่แตกต่างกันค่ะ ส่วนที่ขีดด้านล่างนี้ค่ะเป็น E. coli ที่ได้รับพลาสมิดเปล่านะคะ ไม่มียีนที่สร้างสารสีต่างๆนะคะ ดังนั้นสีที่เรามองเห็นค่ะจึงเป็นสีของ E. coli ปกตินะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่า E. coli นะคะที่เรานำมาเขียนนี้ค่ะ ในแต่ละตัวนะคะก็จะได้รับยีนที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นสีที่เรามองเห็นก็จะแตกต่างกันไปด้วยค่ะ และในคลิปที่แล้วนะคะ เรายังได้เรียนเกี่ยวกับขั้นตอนการโคลนยีนโดยใช้พลาสมิดของแบคทีเรียด้วยค่ะ ซึ่งมี 3 ขั้นตอนดังนี้นะคะ ข้อ 1 การตัดสาย DNA ด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะ ข้อ 2 การเชื่อมสาย DNA ด้วยเอนไซม์ DNA ligase และข้อ 3 การถ่าย DNA recombinant เข้าสู่เซลล์แบคทีเรีย และคัดเลือกเซลล์ที่ต้องการค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับทฤษฎีไปกันแล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้ค่ะ เราจะมาลงมือทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ เป็นโมเดลกระดาษเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถทำกิจกรรมนี้นะคะ ร่วมกับเพื่อนในห้องเรียนได้ค่ะ หรือว่าถ้าเรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะทำกิจกรรมนี้ได้ด้วยตัวเองค่ะ เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็สามารถหาได้ง่ายค่ะ หรือนักเรียนนะคะ ถ้าไม่ได้ทำกิจกรรมด้วยตัวเองค่ะ ก็สามารถดูคลิปนี้ที่ครูจะทำกิจกรรมให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วนักเรียนก็วิเคราะห์ผลจากที่ครูทำให้และตอบคำถามท้ายกิจกรรมค่ะ ถึงแม้ว่าการทำกิจกรรมตัดกระดาษนี้นะคะ จะไม่เหมือนกับการได้ลงมือทดลองปฏิบัติจริงในห้องแลบค่ะ แต่ว่าก็มุ่งเน้นให้นักเรียนนะคะ ได้เข้าใจหลักการสร้าง DNA recombinant ค่ะ รวมทั้งได้คิดวิเคราะห์จากผลการทำกิจกรรมด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ ครูก็ยังมีกรณีศึกษานะคะ มาให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นด้วยค่ะ และถ้านักเรียนเรียนบทนี้จบแล้วและสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีทาง DNA นะคะ นักเรียนสามารถเรียนต่อได้ในระดับมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งก็จะได้ลงมือปฏิบัติจริงในห้องแลบแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์มีเครื่องมือมากมายค่ะ กิจกรรมที่ 6.1 การสร้าง DNA Recombinant อยู่ในหนังสือเรียนชีววิทยาเล่ม 2 หน้า 122 นะคะ นักเรียนอาจจะอ่านวิธีทำในหนังสือแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยตัวเองค่ะ หรือว่าดูจากตัวอย่างที่ครูทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมไปพร้อมกันเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตอบคำถามท้ายกิจกรรมนะคะ
การสร้าง DNA Recombinant จุดประสงค์ 1. อธิบายหลักการตัด DNA ด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะ และการสร้าง DNA Recombinant 2. อธิบายความแตกต่างของเซลล์แบคทีเรียที่ได้รับและไม่ได้รับ DNA Recombinant วัสดุและอุปกรณ์ กระดาษสีเหลืองและสีฟ้า หรือกระดาษที่มีสีต่างกัน ปากกา เทปใสติดกระดาษ กรรไกร ถุงทึบ ถาดกระดาษ 5 ถาด วิธีการทำกิจกรรม ดาวน์โหลดลำดับเบสสำหรับเป็นพลาสมิดที่มียีนต้านยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลินได้จาก QR Code พริ้นบนกระดาษสีเหลือง ตัดกระดาษสีเหลืองจำนวน 10 ชิ้น หรือตัดกระดาษสีเหลืองให้มีขนาด กว้าง 3 เซนติเมตร และยาว 30 เซนติเมตร แล้วเขียนลำดับเบสที่กำหนดลงบนกระดาษ ดาวน์โหลดลำดับเบสสำหรับเป็น DNA ที่มียีนที่ควบคุมการสร้างสารที่ต้องการ ได้จาก QR Code พริ้นบนกระดาษสีฟ้า ตัดกระดาษสีฟ้าจำนวน 10 ชิ้น หรือตัดกระดาษสีฟ้าให้มีขนาด กว้าง 3 เซนติเมตร และยาว 20 เซนติเมตร เขียนลำดับเบสที่กำหนดลงบนกระดาษ นำกระดาษสีเหลืองที่เป็นพลาสมิดแต่ละชิ้น ม้วนติดกันเป็นวงกลมด้วยเทปใส โดยให้ด้านที่มีลำดับเบสอยู่ด้านนอก ได้พลาสมิดวงกลมจำนวน 10 ชิ้น หาบริเวณจดจำของเอนไซม์ EcoR1 คือ GAATTC CTTAAG แล้ววาดกรอบสี่เหลี่ยมที่ลำดับเบสของบริเวณจดจำบนพลาสมิด จากนั้นวาดเส้นตรงตำแหน่งตัดจำเพาะ คือระหว่าง G และ A แล้วใช้กรรไกรตัด ทำเช่นเดียวกันกับกระดาษสีฟ้าที่เป็น DNA คือหาบริเวณจดจำและตำแหน่งตัดจำเพาะของเอนไซม์ EcoR1 ซึ่งมี 2 ตำแหน่ง อยู่ที่บริเวณด้านหน้าของยีนและด้านหลังของยีน ใช้กรรไกรตัดกระดาษสีฟ้าจำนวน 10 ชิ้น ตรงตำแหน่งตัดจำเพาะของเอนไซม์ EcoR1 นำกระดาษส่วนที่มียีนที่ต้องการไปใช้ในขั้นตอนต่อไป นำกระดาษทั้ง 20 ชิ้นใส่ลงในถุงทึบ เขย่าให้กระจาย แล้วหยิบครั้งละ 2 ชิ้น จำนวน 10 ครั้ง ถ้าได้ชิ้นสีฟ้า 1 ชิ้น และสีเหลือง 1 ชิ้น ให้นำกระดาษสีฟ้าต่อเข้ากับกระดาษสีเหลืองให้เป็นวง ด้วยเทปใส โดยต่อบริเวณที่เป็นรอยตัดของเอนไซม์ EcoR1 เข้าด้วยกัน ถ้าได้ชิ้นสีฟ้า 2 ชิ้น ให้ต่อกระดาษสีฟ้าเข้าด้วยกันให้เป็นวง ถ้าได้ชิ้นสีเหลือง2ชิ้น ให้ต่อกระดาษแต่ละชิ้นเป็นวงเหมือนเดิม นำชิ้นกระดาษที่ต่อเป็นวงแล้ว ใส่ลงในถุงทึบ แล้วสุ่มหยิบ1ชิ้น นำไปวางลงในถาดกระดาษที่สมมุติให้เป็นเซลล์แบคทีเรียเจ้าบ้าน จากนั้นสุ่มหยิบครั้งที่2 แล้วนำไปใส่ถาดกระดาษอีกถาดหนึ่ง สุ่มหยิบจนครบ5ครั้ง เซลล์แบคทีเรียที่ได้จะเป็นดังนี้
หลังจากทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ผลการทำกิจกรรมก็เป็นดังนี้ค่ะ ถาด 5 ถาดที่เราสมมุติให้เป็นเซลล์แบคทีเรียนะคะ ก็ได้รับ DNA พลาสมิดแล้วก็ DNA recombinant ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวครูจะมีอีกมุมมองให้นักเรียนดูนะคะ เพื่อจะสังเกตได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ตอบคำถามดังนี้ค่ะ ก็คือจำนวนเซลล์แบคทีเรียที่ได้รับ DNA พลาสมิดหรือ DNA recombinant ค่ะ มีอย่างละกี่เซลล์นะคะ นักเรียนก็ตอบคำถามลงไปในตารางนี้ค่ะ ครูจะมีเวลาให้นักเรียนคิด 10 วินาทีนะคะ เริ่มเลยค่ะหมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะคะ จำนวนเซลล์แบคทีเรียที่ได้รับ DNA มีกี่เซลล์คะ 1 เซลล์ค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย แล้วเซลล์แบคทีเรียที่ได้รับพลาสมิดเปล่าๆล่ะคะ 2 เซลล์ค่ะ เก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เซลล์ที่ได้รับ DNA recombinant ค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 2 เซลล์นะคะ ถ้าเราดูจากรูปค่ะ เซลล์แบคทีเรียที่ได้รับ DNA นะคะ ก็คือเซลล์นี้ค่ะ จะเห็นเฉพาะกระดาษที่เป็นสีฟ้านะคะ ซึ่งเป็น DNA ค่ะ ส่วนเซลล์ที่ได้รับพลาสมิดนะคะ ก็คือ 2 เซลล์นี้ค่ะ และเซลล์ที่ได้รับ DNA recombinant นะคะ ก็คือ 2 เซลล์นี้ค่ะ จะเห็นว่ามีส่วนของกระดาษสีฟ้านะคะ ซึ่งเป็นยีนที่เราต้องการค่ะ แทรกอยู่ในพลาสมิดสีเหลืองนะคะ น่าจะตอบกันได้ถูกต้องหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามท้ายกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ
ถ้านำเซลล์แบคทีเรียจำนวน 5 เซลล์ที่ได้จากการทำกิจกรรมไปเลี้ยงในอาหารเลี้ยงเชื้อที่ใส่ยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลิน จะมีเซลล์จำนวนเท่าใดที่เจริญได้ จำนวนเซลล์ที่เจริญได้ขึ้นกับการทำกิจกรรมว่าแบคทีเรียที่ได้รับพลาสมิดทั้งที่ไม่มียีนแทรก และมียีนแทรกมีจำนวนเท่าใด เช่นในกรณีที่ทำกิจกรรมนี้ มีจำนวนเซลล์ที่เจริญได้คือ 4 เซลล์ เพราะเหตุใดแบคทีเรียบางเซลล์จึงไม่สามารถเจริญได้ในอาหารเลี้ยงเชื้อที่ใส่ยาปฏิชีวนะ เพราะไม่ได้รับพลาสมิดที่มียีนต้านยาปฏิชีวนะ เซลล์ที่เจริญได้ในอาหารเลี้ยงเชื้อที่ใส่ยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลินนั้น จะมีเซลล์จำนวนเท่าใดที่สามารถสร้างสารที่ต้องการได้ เพราะเหตุใด จำนวนเซลล์ที่เจริญได้ขึ้นกับการทำกิจกรรมว่ามีแบคทีเรียที่ได้รับ DNA recombinant จำนวนเท่าใด ในกิจกรรมที่ทำนี้มีจำนวน 2 เซลล์ และเซลล์สร้างสารที่ต้องการได้ เพราะเซลล์เหล่านั้นได้รับพลาสมิดที่มียีนที่ต้องการแทรกอยู่ ถ้าไม่มีเอนไซม์ EcoR1 จะสามารถใช้เอนไซม์ตัดจำเพาะชนิดใดได้ในการสร้าง DNA recombinant เพราะเหตุใด มารถใช้เอนไซม์ PstI แทนได้ เนื่องจากลำดับเบสของพลาสมิดและสาย DNA มีลำดับจดจำและตำแหน่งตัดจำเพาะของเอนไซม์ตัดจำเพาะชนิดนี้คือ CTGCAG GACGTC
หลังจากทำกิจกรรมแล้วก็ตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปผลการทำกิจกรรมกันค่ะ ข้อ 1 นะคะ ถ้าตัดพลาสมิดและ DNA ด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะชนิดเดียวกันค่ะ ปลายสายพลาสมิดและ DNA นะคะ จะเป็นเบสคู่สมค่ะ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกันได้ด้วยเอนไซม์ DNA ligase นะคะ ข้อ 2 ค่ะ เซลล์แบคทีเรียนะคะ มีทั้งเซลล์ที่ได้รับ DNA หรือได้รับพลาสมิดนะคะ หรือได้รับ DNA recombinant ค่ะ ข้อ 3 นะคะ เซลล์ที่ได้รับพลาสมิดและได้รับ DNA recombinant ค่ะ จะเจริญได้ในอาหารเลี้ยงเชื้อที่ใส่ยาปฏิชีวนะนะคะ เพราะว่าบนพลาสมิดค่ะ มียีนที่ต้านทานยาปฏิชีวนะนะคะ และข้อ 4 ค่ะ เฉพาะเซลล์ที่ได้รับ DNA recombinant เท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถสร้างสารที่เราต้องการได้ค่ะ ที่เห็นนี้นะคะก็เป็นกรณีศึกษาในหน้า 124 ของหนังสือเรียนค่ะ นักเรียนสามารถอ่านศึกษาได้ด้วยตนเองแล้วก็ตอบคำถามนะคะ หรือว่าดูจากวิดีโอคลิปที่ครูจะให้ดูถัดไปนี้ค่ะ แล้วก็ตอบคำถามในหนังสือเรียนเช่นเดียวกันค่ะ การที่เราได้ทำกรณีศึกษานี้นะคะ ก็เป็นการฝึกการคิดวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ แล้วก็เพื่อให้เข้าใจเรื่อง DNA recombinant มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มคิดวิเคราะห์ด้วยตนเองนะคะ ครูก็มีข้อมูลเกี่ยวกับพลาสมิดมาให้นักเรียนได้ศึกษานิดหน่อยค่ะ นั่นก็คือที่เห็นนี้นะคะเป็นพลาสมิดค่ะ พลาสมิดนะคะจะมียีนที่ต้านยาปฏิชีวนะค่ะ เช่นยีนต้านยาปฏิชีวนะแอมพิซิลินนี้นะคะ เพื่อใช้เป็นเครื่องหมายในการคัดเลือกหรือที่เรียกว่า selectable marker ค่ะ เซลล์แบคทีเรียที่ได้รับพลาสมิดนะคะ จะสามารถเจริญเติบโตได้ในอาหารเลี้ยงเชื้อที่ใส่ยาปฏิชีวนะค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ เซลล์แบคทีเรียทุกเซลล์ที่ได้รับพลาสมิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลาสมิดเปล่าหรือว่าเป็นพลาสมิดที่มียีนที่เราต้องการแทรกอยู่นะคะ ก็จะสามารถเจริญได้ในอาหารเลี้ยงเชื้อที่ใส่ยาปฏิชีวนะค่ะ ดังนั้นนะคะเราจึงไม่สามารถแยกได้ค่ะ ว่าเซลล์ไหนนะคะ เป็นเซลล์ที่ได้รับ DNA recombinant ค่ะ ดังนั้นค่ะ ในพลาสมิดนะคะจึงมียีนอีกหนึ่งยีนค่ะ ก็คือยีน lacZ นะคะ ยีน lacZ นี้ค่ะ ควบคุมการสร้างเอนไซม์บีตาแกแลคโตซิเดสนะคะ เพื่อใช้เป็นยีนรายงานผลหรือว่า reporter gene ค่ะ ทำให้เราสามารถทราบได้นะคะว่าพลาสมิดที่อยู่ในเซลล์แบคทีเรียค่ะ เป็นพลาสมิดเปล่าๆ หรือว่าเป็นพลาสมิดที่มียีนที่เราต้องการแทรกอยู่ หรือว่าเป็น DNA recombinant นะคะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอคลิปสั้นๆ แล้วมาตอบคำถามพร้อมกันค่ะ
การคัดเลือกแบคทีเรียที่ได้รับ DNA Recombinant ในการสร้าง DNA Recombinant มีการใช้พลาสมิดที่มีส่วนของยีนที่ต้านยาปฏิชีวนะ เช่น ยีนต้านยาแอมพิซิลลิน เพื่อใช้เป็นเครื่องหมายในการคัดเลือก เซลล์แบคทีเรียที่ได้รับพลาสมิดจะเจริญได้ในอาหารเลี้ยงเชื้อที่ใส่ยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลิน นอกจากนี้มีการใช้พลาสมิดที่มียีน lacZ ที่ควบคุมการสร้างเอนไซม์บีตากาแลคโทซิเดสเพื่อใช้เป็นยีนรายงานผล เอนไซม์นี้จะย่อยสารตั้งต้นจากไม่มีสีให้เป็นสารสีฟ้า ทำให้เซลล์ที่ได้รับ DNA Recombinant จะมีลักษณะที่แตกต่างจากเซลล์ที่ได้รับเฉพาะพลาสมิดเปล่าที่ไม่มี DNA อื่นแทรก ถ้าแบคทีเรียที่ได้รับพลาสมิดเปล่าจะสร้างเอนไซม์ย่อยสารตั้งต้นจากไม่มีสีเป็นสีฟ้า โคโลนีของแบคทีเรียจึงเป็นสีฟ้า แต่ถ้ามีชิ้น DNA แทรกเข้าไปในพลาสมิดตรงตำแหน่งยีน จะทำให้ยีนนั้นไม่ทำงาน ดังนั้นถ้ามี DNA แทรกเข้าไปในยีน lacZ จะทำให้ยีนนี้ไม่สามารถสร้างเอนไซม์ออกมาย่อยสารตั้งต้นได้ โคโลนีของแบคทีเรียจึงเป็นสีขาว
หลังจากดูคลิปเสร็จแล้วค่ะ นักเรียนก็ตอบคำถามในตารางนี้นะคะ มีทั้งหมด 4 ข้อค่ะ โดยข้อมูลที่ให้มานะคะ จะเป็นการตัดพลาสมิดด้วยเอนไซม์ 4 ชนิดค่ะ ก็คือ SCA1 PVU2 BAMH1 แล้วก็ SCA1 ค่ะ และมีการใส่ DNA นะคะ ที่ตัดด้วยเอนไซม์ดังนี้ค่ะ SCA1 PVU2 และ BAMH1 ค่ะ นักเรียนก็เลือกดูไปทีละข้อนะคะ แล้วก็ตอบคำถามค่ะ ว่าการเจริญของแบคทีเรียที่ได้รับ DNA recombinant ในอาหารเลี้ยงเชื้อที่ใส่ยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลินเป็นอย่างไรนะคะ มีการเจริญหรือว่าไม่เจริญค่ะ รวมทั้งตอบคำถามนะคะว่าสีของโคโลนีแบคทีเรียที่ได้รับ DNA recombinant ค่ะ เป็นสีอะไรนะคะ นักเรียนสามารถกดพักนะคะ เพื่อตอบคำถามทั้ง 4 ข้อค่ะ แล้วเมื่อตอบเสร็จแล้วนะคะ ก็กด play เพื่อมาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ
พลาสมิดมีตำแหน่งตัดจำเพาะของเอนไซม์ SCA1 ภายในยีนต้านยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลิน มีตำแหน่งตัดจำเพาะของเอนไซม์ BamH1 ภายในยีน lacZ มีตำแหน่งตัดจำเพาะของเอนไซม์ PVU2 ภายนอกยีน ถ้าตัดพลาสมิดด้วยเอนไซม์ SCA1 และใส่ชิ้น DNA ที่ตัดด้วยเอนไซม์ SCA1 ชิ้น DNA แทรกอยู่ในยีนที่ต้านยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลิน ทำให้ยีนไม่ทำงาน แบคทีเรียไม่สามารถต้านยาปฏิชีวนะได้ จึงไม่เจริญในอาหารเลี้ยงเชื้อที่มีแอมพิซิลลิน ถ้าตัดพลาสมิดด้วย PVU2 และใส่ชิ้น DNA ที่ตัดด้วย PVU2 ชิ้น DNA แทรกอยู่ในพลาสมิด แต่ไม่ใช่ตำแหน่งที่เป็นยีน ยีนที่ต้านยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลินจึงทำงานได้ แบคทีเรียเจริญได้ในอาหารเลี้ยงเชื้อที่มีแอมพิซิลลิน ยีนที่สร้างเอนไซม์ทำงานได้จึงย่อยสารตั้งต้นได้เป็นสีฟ้า สีของโคโลนีแบคทีเรียจึงเป็นสีฟ้า ถ้าตัดพลาสมิดด้วย BamH1 และใส่ชิ้น DNA ที่ตัดด้วย BamH1 ชิ้น DNA จะแทรกอยู่ในพลาสมิดในตำแหน่งของยีน lacZ ยีนที่ต้านยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลินยังทำงานได้ แบคทีเรียเจริญได้ในอาหารเลี้ยงเชื้อที่มีแอมพิซิลลิน แต่ยีน lacZ ไม่ทำงาน จึงไม่มีเอนไซม์ย่อยสารตั้งต้นได้ สีของโคโลนีแบคทีเรียจึงเป็นสีขาว ถ้าตัดพลาสมิดด้วย SCA1 แต่ไม่มี DNA มาแทรก แล้วพลาสมิดเชื่อมกลับมาติดกัน ยีนที่ต้านยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลินจึงทำงานได้ แบคทีเรียเจริญได้ในอาหารเลี้ยงเชื้อที่มีแอมพิซิลลิน ยีนที่สร้างเอนไซม์ทำงานได้ จึงย่อยสารตั้งต้นได้ สีของโคโลนีแบคทีเรียจึงเป็นสีฟ้า
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนน่าจะตอบคำถามกันได้ถูกหมดทุกข้อนะคะ ครูก็หวังว่าการที่เราได้ทำกรณีศึกษานี้ค่ะ จะทำให้นักเรียนสามารถเข้าใจเกี่ยวกับการสร้าง DNA recombinant แล้วก็การคัดเลือกเซลล์แบคทีเรียที่ได้รับ DNA recombinant เพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปผลของกรณีศึกษากันค่ะ ข้อ 1 นะคะ ถ้าตัดสาย DNA และพลาสมิดด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะชนิดเดียวกันค่ะ จะได้ปลายเดี่ยวนะคะ ที่จะทำให้ปลายสายเดี่ยวนั้นค่ะมีคู่เบสที่เป็นเบสคู่สมกันนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกันได้ด้วยเอนไซม์ DNA ligase ค่ะ ข้อ 2 นะคะ ถ้ามีชิ้น DNA แทรกอยู่ในยีนจะทำให้ยีนนั้นไม่สามารถทำงานหรือว่าแสดงออกได้ค่ะ เช่น ถ้าชิ้น DNA นะคะ แทรกอยู่ในยีนที่ต้านยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลินค่ะ จะทำให้ยีนไม่ทำงานนะคะ แบคทีเรียไม่สามารถต้านยาปฏิชีวนะได้จึงไม่เจริญในอาหารเลี้ยงเชื้อที่ใส่ยาปฏิชีวนะแอมพิซิลลินค่ะ และถ้ามี DNA นะคะแทรกอยู่ในยีนที่สร้างเอนไซม์บีตาแกลแลคโตซิเดสค่ะ ยีนที่สร้างเอนไซม์นี้นะคะก็จะไม่ทำงานค่ะ จึงไม่สามารถย่อยสารตั้งต้นได้เป็นสารสีฟ้านะคะ สีของโคโลนีแบคทีเรียจึงยังคงเป็นสีขาวค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หัวข้อที่ 6.1.2 การเพิ่มจำนวน DNA ด้วยเทคนิค PCR ค่ะ สวัสดีค่ะ